ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ เอ่อวันนี้ผมพามาเที่ยวที่ ตลาดตลาดแม่สายนะครับ พามาเดินแถวตลาด มันเป็นทางขึ้น วัดดอยเวานะครับ ข้างบนนะครับ เป็นวัดดอยเวานะครับ คราวนี้ก็มันเป็นด่านชายแดนนะครับ ของขายเยอะมากนะครับ ผมมาวันเสาร์คนเยอะหน่อย ลองเดินดูนะครับ มีอะไรบ้าง ก็ สารพัดของแล้วครับ ทางแม่สายนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่ของ ของฝากของขายนะครับ เต็ม ของเยอะครับเดินดูครับ พวกรองเท้าพวกของเล่นเด็กพวกนี้เยอะครับไม่แพงด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากมาก็จะมาเดินถนนสายนี้แหละครับ ของเล่นเด็กเต็มเลย ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ พวกเออของใช้ไฟฟ้าของอะไรก็ถูกดีนะครับ ของแต่งรถ ไฟไฟฉาย มีทุกอย่างครับถ้ามาแม่สายอ่ะ กล้องติดรถ ถูก เป็นพวกสปอตไลท์อะไรก็มีนะครับ กระเป๋านักลงนักเรียน ชุดว่ายนงว่ายน้ำครับ มีหมดครับ ชุดเด็กครับ เป็นพวกชาก็มี เออ ผมจะผมจะซื้อชาก่อนนะ ชาชาเจียวกูหลานนะครับ อร่อย เดี๋ยวดูก่อนนะ เจียวกูหลาน นี่เจียวกูหลานขายยังไงครับ
สี่สิบบาท
อันละสี่สิบบาท นี่เป็นอะไรครับนี่
ตัวนี้ขีดหนึ่งค่ะเจ็ดสิบบาท กิโล
แต่มันเหมือนกันเหรอครับยี่ห้อเดียวกันเหรอครับนี่
เหมือนกันค่ะ แต่ปริมาณไม่เท่ากันแค่นี้ ตัวนี้หกสิบกรัม ตัวนี้ร้อยกรัม
ชาเจียวกูหลาน ยังลดได้อยู่ไหม
เอาสามมันก็คิดให้สองร้อยตัวนี้
เอาไปเยอะเดี๋ยวจะมันจะไม่ได้ชิม
ตัวเกรดเอก็มี
เออถ้าเกรดเองกี่บาท
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท
แตกต่างกันยังไงครับ
ตัวนี้จะอบพิเศษ ใช่ปะ
ตัวนี้ชาอบพิเศษอะค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อันตัวนี้ร้อยได้ไหม
ร้อยหนึ่ง อันนี้ให้ร้อยยี่สิบ
แต่ไม่มีให้ชิมใช่ไหมไอ้ตัวนี้ครับ อันตัวนี้ก็ได้ ร้อยยี่สิบครับ ร้อยยี่สิบบาท ซื้อชาแล้วก็ต้องมาซื้อถ้วยมานะครับ ถ้วยชา เขาขายใบละยี่สิบห้าบาท เจียวกูหลาน อันนี้ใบหนึ่งอะ แล้วเดี๋ยวผมไปดู ที่ชงมันนะครับแต่ว่าที่ชงบ้านก็มีอยู่แต่ว่าลองดูเผื่อมันมีถูกใจ ชุดสองร้อยห้าสิบ ในชุดอย่างนี้แบบนี้ร้อยเดียวนี่เก้าสิบบาท
ตัวนี้จะทน ถ้าตัวนั้นใบละร้อยค่ะ ทีนี้เอาชาใส่ข้างบน
ใส่ตรงไหนครับชา
ชาใส่ตรงนี้ค่ะแล้วเติมน้ำร้อนแล้วก็เวลาถ้าชาเหลืองก็กดลงด้านล่าง ชาก็จะอยู่ด้านล่าง
อ๋อ มันลดได้กี่บาท มีถูกกว่านี้ไหม
ถูกกว่านี้ก็มีค่ะร้อยหกสิบบาท นี่ก็คิดให้ร้อยห้าสิบบาท
มันแตกต่างกันยังไงครับ ชุดชา
ปุ่มกดมันจะไม่เหมือนกัน ยี่ห้อค่ะมันอยู่ตรงนี้ ตัวของฮ่องกงก็มี ไต้หวันฮ่องกง
นี่ก็สามร้อยกว่าอีก รู้สึกที่บ้านจะมีอยู่นะแต่ผมเอาเอาแค่ถ้วยก่อนนะกัน
ค่ะ
แบบนี้นะครับนี่เท่าไหร่
อันนี้ร้อยหกสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะกันเอาเอาเอาแต่นั้นนะครับ ชุดชาครับ ได้มานะครับ ชาเจียวกูหลานกับถ้วยมันนะครับผมเคยไปชิมที่ปั๊มปตทมันอร่อยดีแต่มันต้องเป็นของแท้แบบนี้แหละ โครงการหลวงเดี๋ยวผมให้ดู เจียวกูหลานนะครับ เกรด เอ เอออย่างเงี้ยอร่อยผมเคยไปกินในปั๊มปตทครับ เขาขายหนึ่งขีดร้อยยี่สิบบาทครับ แล้วก็มีถ้วยเล็กๆอยู่ เดี๋ยวเดินต่อครับเดินดูต่อมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวจะหาซื้อเสื้อกันหนาวสักตัวอยู่นะครับ อากาศเชียงรายเริ่มมาแล้วครับเริ่มหนาวแล้วครับ แต่ก็แพงเหมือนกันเมื่อก่อนนี้พวกเสื้อกันหนาวตัวสามสี่ร้อยตอนเมื่อกี้ผมถามดูเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวหนึ่งครับ ลองเดินดูนะครับ คนเยอะดีครับ เครื่องประดับแถวแม่สายนี่ถือว่าขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับมีเยอะดีครับ ฝั่งข้างถนนสายเอเชียข้างนอกนู่นเยอะเลยครับเครื่องประดับนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูต่อครับ ครับเป็นพวกของแต่งบ้านนะครับแต่งบ้านแต่งร้านมีเยอะนะครับ เออมีชุดนี่ชานี่เหลือเจ็ดสิบบาทเองอะไรเนี่ย เอองั้นผมเอานี่ดีกว่านี่ไหมเมื่อกี้ร้านนู้นตั้งร้อยกว่าบาท อันนี้ชุดเจ็ดสิบบาทเลยครับ
ค่ะ
ถ้าใบใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ อ่าใบเล็กสามใบสองร้อย ถ้าเอาใบเดียวก็เจ็ดสิบบาท
ครับชุดชงชานะครับ ก็ขายอันนั้นเจ็ดสิบบาทก็โอเคนะ เดี๋ยวเขาดูข้างในมันก่อน แต่มันสีมันขุ่นๆอะไรเพราะอะไรครับนี่
อันนี้มันต้องไปล้างอีกค่ะ ล้าง ล้างอีกทีแล้วมันถึงจะสะอาดค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเดิมอยู่เจ้าลดได้อยู่ค่ะ
อ่ะตัวนี้ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทครับชุดชงชานะครับ ชุดชงชาเดี๋ยวผมขอดูนี่ ครับได้ชุดชงชามานะครับ
สิบบาทเลยไอ้ ร้อยสิบบาท เอามาเลยเจ้าเดี๋ยวลอง เอาสีอะไรคะ
ครับ มาแม่สายนี่ขึ้นชื่อต้องเรื่องอันนี้นะครับเก๋าลักครับ เขาคั่วเองใหม่ๆ
เออเมื่อกี้แม่ดูแวะดูแม่บอกว่าเดี๋ยว
คั่วใหม่สดๆครับกิโลละร้อย
ลงมาอีกนิดนึงเออไม่ใช่
ครับ คั่วให้เห็นเลยครับสดๆเลย เป็นพวกมันมีของหลายอย่างนะครับพวก อะไรพวก เอ็ม พี สาม พวกนั้นมีหมดครับ คนเยอะดีครับแม่สาย รองเท้าก็มีแต่สวยๆนะครับ แต่มันก็ ขึ้นชื่อว่าชายแดนมันก็จะมีก๊อปนะครับ ของก๊อปของอะไรก็แต่ว่าคุณภาพก็ ใช้ได้ครับ เออเดี๋ยวผมนี่ผมเห็นเจอแล้วครับฮีเตอร์ ฮีเตอร์นี่กำลังอยากได้เลย ที่บ้านมันหนาวครับ นี่ฮีเตอร์ใช่ไหมครับ ฮีเตอร์เหรอครับ เท่าไหร่ครับ
ค่ะสองพันสองค่ะ
สองพันสอง กรุงเทพนี่ก็อยากได้ความหนาวแต่เชียงรายอยากได้ความอุ่น ครับ เดี๋ยวลองดูเขาลอง ขายดีอยู่ครับอันละสองพันสอง ยังไม่กล้าต่อเขาเดี๋ยวลองดูต่อนะครับ โอ้พวกนี้เป็นฮีตเตอร์หมดเลยนะครับเนี่ย พวกนี้ พัดลมความร้อนนะครับนี่ก็ฮีตเตอร์ครับ อยู่ที่บ้านผมมันก็เป็นตึกตอนตอนเช้ามันจะเย็นมากนะครับเย็นขา น่าสนน่าสนเดี๋ยวผมถามราคาก่อนนะครับ ครับไปดูฮีเตอร์มานะครับมันแพงไปผมว่ามันแพงไปอยู่นะต้องเดินดูแต่หลายร้านครับแต่มาเจอนี่ครับเสื้อแขนยาวครับ ตัวละร้อยเดียวครับ มือหนึ่งนะครับ ก็พอได้เนาะแต่มันแต่ผมใส่ไม่ได้มันตัวเล็ก ครับ ร้อยเดียวครับลองดูครับ ไซส์ เอ็ม มั้งแต่ผมน่าจะใส่ L ขายถูกครับดูครับ เป็นผืนเลยเป็นแถวเลยครับร้อยเดียวครับ ครับ ชุดปั่นจักรยานนะครับชุดกีฬาครับสวยๆเลย ตลาด แม่สายนะครับ สวยๆเลยครับ ครับแว่นตาอย่างเยอะครับสามพันร้อยขึ้นนะครับ สวยๆเหมือนกันนะครับ ก๊อปครับก๊อป
ได้สักอย่างไกล
ได้แหวนแล้ว จะกินมดมดหน้าหนาวไปเรื่อยนี่นะ เออของไฟมันเอาอย่างโม่
มาไว้แล้วไหม
เดี๋ยวดูมันรอบก่อน
ป่ะหาใช่ป่ะ
ครับ ปุ่นอยู่เดี๋ยวโทรหากันเอาเดินเดินเหมือนกัน